ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone เนี่ยกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะลิงก์ดาวน์โหลดนะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับแล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด เอ เอฟ เค ศูนย์ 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 นะครับอย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกันเจอกันครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup เลยเพราะว่าร้านเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปี ทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาทนะครับแถมยังสามารถเติมเกมให้เพื่อนๆได้ถูกกว่าเติมเองนะครับ ห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองแถมยังรับเติมเกมหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Lord Nine Infinite Class นะครับในส่วนตัวของเกมถังซานและรวมไปถึง Seven Knights Rebirth ด้วยนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้เปิดใหม่ลองทักมาที่แฟนเพจนะครับตัวของ Game Station Topup ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆเนาะอย่าลืมมาเติมเกมกับร้านดีๆแบบนี้ไปพร้อมๆกันเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนมาชมว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเคยตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า Soul Land Time Reversed นะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีลับในการเพิ่มค่าพลังของทีมเราให้ได้เยอะมากๆนะไม่ว่าจะเป็นค่า status พื้นฐานพลังโจมตีพลังป้องกันพลังชีวิตเป็นหน่วยใช่ไหมแถมยังมี status พิเศษด้วยพวกอัตรา crit damage crit rate เพิ่ม damage ลด damage อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งระบบนั้นเนี่ยหลายๆคนอาจจะเห็นมาบ้างแล้วเนาะแต่ว่าไม่ได้สนใจมันจะอยู่ตรงสำนักถังครับ อ่าแล้วก็เป็นตัวนี้อ่าเห็นไหมอ่าสมนาคุณวิญญาจารย์ก็คือเป็นในส่วนตัวของระบบเพิ่มค่าความสัมพันธ์ตัวละครหลายๆคนเนี่ยเพิ่มค่าความสัมพันธ์ให้ถึงประมาณ แปดสิบ เพื่อเอามาฟาร์มแค่เศษตัวละครใช่ไหมครับแต่ว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยการเพิ่มค่าความสัมพันธ์เนี่ยมันบวก status ทั้งทีมเลยเนี่ยเป็นหน่วยเห็นไหมอ่าพลังโจมตีพลังป้องกันพลังชีวิตซึ่งอันเนี้ยบวกมาประมาณเลเวล เก้าสิบห้า ใช่ไหมครับบวกเยอะมากนะ อ่าแล้วคราวนี้ status พิเศษเนี่ยของปู่กระบี่คือบวก Attack ทั้งทีมนะครับ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมีบวกทั้งตัวของหน่วยบวกทั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วย แล้วต้องบอกก่อนว่าปู่กระบี่เนี่ยเขาต้องเน้นการติด cri ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย status critical เนี่ยของผมปัจจุบันนะถ้าเป็นปู่กระบี่เนี่ย
ดอกไม้เบิกบาน
จะอยู่ประมาณสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
แขกน้ำ
แต่ว่าถ้าไปดูพวกที่เขาระดับสูงแล้วอย่างเงี้ยอย่างเช่นอันดับหนึ่งอย่างเงี้ยครับเรามาดูปู่กระบี่
เยือก
status เขา cri อยู่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่าถ้าเป็นหกปีกล่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาทำ cri ได้อย่างไงขนาดนั้นนะครับมันก็จะมีจากสองวิธีก็คือหาจากกระดูกตรงนี้อ่ารีพวก off status ใช่ไหมตรงนี้ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สามารถเพิ่มพลังได้เยอะมากๆเหมือนกันแต่ว่าเราก็ไปหาจากตรงนี้ได้เหมือนกันอ่าค่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีบางตัวละครเนี่ยที่มันบวก cri เห็นไหมอันนี้จะเป็นพวก Attack ป้องกันเลือด crit rate กัน cri บล็อกแล้วก็ไม่สนใจบล็อกนะครับเพราะฉะนั้นเรามารีหาพวกนี้สังเกตเนี่ยค่าความสัมพันธ์ผมยังเป็นศูนย์หมดเลยเพราะฉะนั้นเราเพิ่มค่าความสัมพันธ์ให้ได้ครับนี่สมมติเพิ่มปุ๊บปุ๊บอ่ะพอผมปลดล็อกใช้กุญแจหนึ่งใช่ไหมครับปึ้งได้คีมา ศูนย์จุดสอง ประมาณนั้นเราก็ไปปลดล็อกพวกอันเนี้ย ไปเรื่อยๆเว้ยเห็นไหม ถ้าเราอยากได้พลังค่อนข้างเยอะนะครับเราก็ปลดล็อกให้ทุกตัวทุกสายไปเลยอะไรประมาณนั้นแต่ต้องบอกก่อนว่าไอตัวสิ่งที่หายากเนี่ย มันไม่ใช่ของขวัญนนะของขวัญเนี่ยหาค่อนข้างง่ายครับ
ขอขอบคุณของขวัญ
เราหลักๆเลยเอามาจากตรงนี้
ช่างมีประโยชน์ต่อการฝึกตนของข้า
หอทดสอบเนี่ยทุกครั้งที่ผ่านเนี่ยเขาจะได้ของขวัญอ่าสีม่วงเลยปัจจุบันเนี่ยผมเอาปูกระบี่ไล่ผ่านด่านของธาตุน้ำเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ แล้วธาตุไฟเนี่ยตันแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อย แต่ว่าเดี๋ยวมันจะปลดล็อกอีกนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ผมจะปลดล็อกตรงนี้อีกตรงนี้อีกตรงนี้อีกเพราะฉะนั้นค่าความสัมพันธ์เนี่ยไอตัวของขวัญเนี่ยหาง่ายแต่สิ่งที่หายากจริงๆเนี่ย คือกล่องอ่าตัวของกุญแจครับ เพราะฉะนั้นไอ้นี้ไม่จำเป็นเท่าไหร่เราต้องมาเปิดเอาตัวนี้ผมมีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าใช่ไหมผมบวกอีกประมาณหกสิบสามอันปึ๊บเข้ามา ซึ่งมันได้ใช้ครับแต่ว่าถ้ามันจะเป็นของพวก ที่มีหลายๆอันให้เลือกแบบนี้ผมยังไม่เลือกนะอย่างเช่นตัวเนี้ยเห็นปะมีหลายอันให้เลือกเพราะว่าอันนี้ก็จะมีกิจกรรมให้เล่นอันนี้ฟาร์มหาได้เหมือนกันแต่ว่ามันก็ใช้รีออปชั่น ชุดเยอะเหมือนกันอ่ะอันนี้ก็ตีบวกวงแหวนอ่ะตี อ่าอัพกระดูกวิญญาณผู้ผิดนะครับอันนี้ก็ปลดล็อก อาวุธลับอันนี้ตีบวกอ่า ไอ้ไม้ตายนภาซึ่งหาได้จากการผ่านด่านโต้หลัวอยู่อันนี้ก็ เอ่อฟาร์มได้จากล่าป่าชิงโตใช่ไหมก็คือล่าสัตว์วิญญาณ อันนี้ถ้าเราอยากได้ก็มาเอาก็ได้นะครับ แต่ผมมองว่าอันนี้กับอันนี้มันมีกิจกรรมให้เล่นไง ก็ค่อนข้างคุ้มอยู่ อ่ะหลักๆเนี่ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไปบวกดูซึ่ง ผมอาจจะเล่นไปในทางคลิก่อนเลยก็ได้ มันจะได้แบบว่าบวกเยอะๆหน่อย อ่ะประมาณนั้น ปึ๊บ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  อ่า อ๋อ ไอพวกตัวธรรมดานี่คือมันมี มันมีของจำกัดด้วยเหรอเดี๋ยว อ่ะ อันนี้คือเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ ใช่ไหม ของที่ใช้มันก็เยอะกว่าเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกตัวระดับ เอ่อ เอส อาร์ เนี่ย ของมันก็จะไม่เยอะ อ๋อ โอเค อ่า นี่ มันจะมีบางตัวละครที่ใช้ได้ อ่ะ โอเค เอ๊ะ ผมบวกคีประมาณตรงเนี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ละ เห็นปะ แล้ว อ่ะ อันนี้มีของอยู่ เพราะว่าเราเอาทำคลิให้เยอะก่อน ตอนแรกเรามี สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม อ่า อันนี้ หนึ่งจุดสอง อันนี้ อ่ะ ของขวัญก็ใช้เยอะอยู่นะ แต่ว่าอย่างที่บอกคือถ้าเราเอาได้สักประมาณตัวละเปอร์เซ็นต์เนี่ย ผมว่าโอเคแล้ว อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มีเหมือนกัน อันนี้ไม่มี อ่ะ อันนี้บวกคลิมีอยู่ โอเค หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน อ่ะ หลักๆตอนนี้ผมทำตัวละครได้คลิประมาณ อันนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ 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 ใช่ไหม อันนี้ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ หลักๆเนี่ยบวกคลิมาประมาณ สี่เปอร์นะใช่ไหม มันก็จะมาบวกตรงนี้ด้วยเห็นปะ
ไม้เป็นการท้าทายใหม่ครับ
จาก สี่สิบเจ็ดกลายเป็นห้าสิบสอง
ดาบแห่งเยเยโคตรสี่แคว้น
แล้วความโหดของปู่กระบี่อ่ะ คือถ้า cri rate มันยิ่งเยอะอ่ะ มันจะบวก cri damage ด้วย อย่างเช่นตอนนี้ cri rate ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบสอง ใช่ไหม มันก็จะไปบวก cri damage อีก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเป็นตัวละครที่มัน damage ค่อนข้างแรงมากๆ
การประลองอย่างยุติธรรม
ถ้าเทียบกับตัวอื่นเลย
คือความเคารพสุดท้ายที่
นะครับปู่กระบี่ เพราะฉะนั้นก็ทำ
ไม้
cri rate นู่นนี่นั่นด้วยก็ได้เนาะ แล้วก็พอของเราเหลือน่ะ อันนี้เหลืออยู่นะ ผมอัพให้เต็มเลย
ขอขอบคุณของขวัญของท่าน
ปึ๊บ อ่าก็ได้ damage สูงสุดแล้วตอนนี้
ช่างมีประโยชน์ต่อการฝึกตนของข้า
แล้วก็เราอย่างที่บอกนะ ถ้าเราอยากได้พลังค่อนข้างเยอะเนี่ย สำหรับผมเลยคือเราไปไล่ปลดล็อก เอ่อ อันนี้ ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ นี่ ปลดล็อกพวกนี้ให้แบบเลเวลประมาณ สัก คนละเลเวลสิบ อ๋อนี้ไม่มี อ่ะอันนี้มีครับบวกเลือดเห็นปะอ่าแล้วก็ปู่กระบี่คือถ้ายิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งตีแรงด้วย เพราะฉะนั้นเราเพิ่มแบบพวก status ให้ทุกตัวละครมัน พอๆกันเลยก็ได้นะนี่เลเวลสิบใช่ไหม มู่ไปไม่มี อ่าเลเวลสิบแล้ว อันนี้อ้วนไฟน่าจะไม่พอ อ่าอันนี้ Attack ครับปลูกกระดูกฟึบนี่ อ่าอันนี้ป้องกัน เห็นปะมันก็จะได้ status เล็กๆน้อยๆเด้งขึ้นมาอันนี้ได้เลือดเห็นไหม นี่ อ่าเราอัพ status ธรรมดาได้ แปดพัน พออัพ status พิเศษได้หมื่นหนึ่งเห็นปะ เราก็ไปไล่อัปเกรดให้มันแบบขึ้นทีละเท่ากันอันนี้จะค่อนข้างประหยัดหน่อย อันนี้เจาะบล็อกได้นิดเดียวเอง ให้ทุกตัวเป็นเลเวลสิบเหมือนกันหมดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ status ค่อนข้างดี อ่าอันนี้ต้านคี อันนี้ไม่สนใจเกราะ อ่ะ อันนี้ crit rate ใช่ไหม เนี่ยหลักๆคือเราก็มาทำแบบนี้ก็ได้ครับพลังเราก็จะเพิ่มค่อนข้างเยอะเห็นปะ อ่าแล้วก็อย่างที่บอกคือหลักๆเรามาเอา status รองพวกนี้ด้วยว่าเฮ้ยเราอยากได้ status ตัวไหนบ้างเพราะฉะนั้นค่าพลังตรงเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าห่างชั้นกันพอสมควรนะถ้าใครที่แบบไม่ได้ทำเนาะแล้วก็อีกอันนึงเลยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยผมมีกระดูกวิญญาณใช่ไหมที่มันเป็นตัวนี้
ดาบเย็นเย็นจะเยือกทั่วสิบสี่แคว้น
แล้วสังเกตครับคือ status มันเนี่ยไม่ค่อยดีเลยอันนี้ crit damage อันนี้เพิ่ม damage ป้องกัน crit rate เลือดใช่ไหมซึ่งถ้าเราอยากเปลี่ยน option มาเนี่ยเราไปที่ระบบชุบโอ้ ระบบอัพดาวมาวันที่ยี่สิบแปดเว้ยโอ้แสดงว่า ไอ ดี คุณเดโบนี่ตึงเลยอ๋อระบบอัพดาวมาแล้วครับแสดงว่าเดี๋ยว คนที่มีกล่องกระดูกวิญญาณเนี่ยต้องเก็บรอแล้ว ต้องเก็บรอแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้ระบบใหม่เปิดอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูพวก
ดอกไม้เบ่งบานชายแขกนับ
ระบบ ชุบมันก่อนก็คือเป็นระบบ
ดาบเย็นเย็นจะเยือกทั่วสิบสี่แคว้น
เอ่อ รี status นั่นเองนะครับซึ่งถุงมือตรงนี้ผมมีสอง op แดงแล้วใช่ไหมมีเลือดมีป้อง อ่ามีมีเลือดแล้วก็พลังโจมตีเนาะแล้วก็อันนี้กันคีกันคีเนี่ย ไปเจอกับปู่กระบี่ด้วยกันมันไม่ได้สนเลยเพราะฉะนั้นหลักๆเลยเราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ได้เป็นไปได้นะรีหาเป็นพวก crit rate เลยกับ crit damage อ่ะแต่ว่าตรงนี้สังเกตว่ามันจะใช้ลูกไฟสีทองเนี่ยห้าใช่ไหมแต่ถ้ามันกดครบสิบครั้งเนี่ยมันจะเพิ่มเป็นสิบทันทีนะ อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็มาที่กันคีดูกดปุ๊บอ่ะ เราชุบอีกครั้ง ไม่เอานะปุ๊บ ปุ๊บอู้ crit rate ครับ สี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ดี เพราะว่าถ้าเต็มมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่าเปลี่ยนคุณสมบัติเลยปึ้ง ผมได้ crit rate มาแต่อย่างที่บอกปู่บีเนี่ย ถ้า crit rate มันยิ่งเยอะตัวมันยิ่งเก่งนะ crit rate จาก ห้าสิบสอง กลายเป็น ห้าสิบหก เห็นปะเพราะฉะนั้นเรามารีหาตรงนี้ได้ เพราะฉะนั้นหลักๆเลยเราไม่จำเป็นต้องแบบว่าไปนั่งทำให้มันได้สีทองก็ได้นะ อันนี้ crit damage เก็บไว้ up damage ป้องกันเนี่ยต้องรี อันนี้ เดี๋ยวลองรีป้องกันดู Attack ว่ะ เปลี่ยนแล้วกัน อ่ะแล้วก็เลือดอ่าแต่ว่าตัวเราตีแรงตามเลือดอยู่นะ แต่ผมรู้สึกว่า Attack เปอร์เซ็นต์ชิบหาย อ่ะ มา โอเค อันนี้ crit rate มันกระจึงเดียว อ่ะ อันนี้ดูฟึบ ฟึบ ลด damage ฟึบ บล็อก ฟึบ โอ้โหกันคีเห็นไหมมันใช้ทีละสิบแล้วครับตอนนี้ เอ่อ อันนี้เจาะบล็อก เลือดฟึบลด damage ฟึบบล็อก เลือด เอามาก่อนเพราะว่าเราตีแรงตามเลือดอยู่ อ่า กันคีฟึบเลือด ฟึบ โอ้โห ลด damage เอามาก่อนครับ อ่ะ อันนี้มันครั้งต่อไปมันจะแบบ ใช้สิบห้าละ อันนี้รักษา ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้กันคี อ่า damage เพิ่มขึ้นว่ะ อันนี้ Attack เป็นหน่วย มันน่าจะไม่ซ้ำกันใช่ไหม เอ่อ เลือด up damage Attack เปอร์เซ็นต์ โอ้ ป้องกัน ปึ๊บ บล็อกเหมือนเดิม Attack เปอร์เซ็นต์ ปึ๊บ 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 Attack เปอร์เซ็นต์ อ่ะ เอาไว้ก่อน อันนี้ เรามี บล็อก ป้องกันแล้วกัน ปึ๊บ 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 คี damage Attack เป็นหน่วย เอ่อ กันคิ เออ ของผมมันโชคร้ายว่ะ มันยังไม่ได้สีแดงเลยนะ อ่า crit rate มา crit rate มาอย่างน้อยหนึ่งก็ดีครับ อัตราบล็อก อ่ะอันนี้ คีอยู่ที่เท่านี้ ปึ๊บ attack ปึ๊บ โอ้โห ดวงกูอัปรีมาก crit damage crit damage อ๋อแสดงว่า status ไหนที่มีแล้วคือมันจะไม่มีซ้ำเลยใช่ไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูพวกอันดับหนึ่งก่อนนะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอดู status ของกระดูกอันนี้ก่อน crit rate crit damage crit rate crit damage อ่าแสดงว่า status ไหนที่มันออกไปแล้วเนี่ย ถ้าเราอยากรี status นั้นให้มันได้ดีๆคือเราต้อง
ดอกไม้เบ่งบานทักทายแขกนับหมื่น
เราต้องรีหาตรงนั้นเลย
หากความเย็นจะเยือกทั่วสิบสี่แคว้น
อย่างเช่นตัวนี้ถ้าเราอยากได้ crit ที่มันเป็น crit สูงๆเราก็ต้องมานั่งรี ปึ๊บสิบโอ้โห เกลือ สิบห้าแล้วอ่ะ เอ้ย กันคีไอ้เหี้ยอย่างเกลือ อันนี้เกลือมากเลยครับ โอ้ จะมาเกลือตรงนี้เนี่ยนะ โอเค อ่ะหลักๆอันนี้ถ้าเราอยากรีคีอีกก็ได้อันนี้ก็จะเพิ่มนิดหน่อยแต่ว่าผมว่ามันจะเพิ่ม damage จริงๆเนี่ย มาที่ตรงนี้ อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมเสียไปประมาณเจ็ดร้อยลูกไฟใช่ไหมแต่ว่า status แดงไม่ออกเลยอันนี้คือถือว่าเกลือมากครับถือว่าเกลือมาก เอ่อถ้างั้นผมลองมาดูตรงนี้ดูดิ
การประลองอย่างยุติธรรม คือความเคารพสุดท้ายที่ข้าจะให้เขา
เอ่อมือตรงนี้ crit damage ปึ๊บ อันนี้มองข้ามป้องกัน อ๋อนี่ crit rate เหรอ crit rate โอ้ crit damage crit damage ต่อบล็อก โอ้ my god โจมตีผมไม่หลุดแดงเลยเว้ย ผมอยากได้คีที่มันเป็นคีแดงอะ status บางอย่างแม่งหายากว่ะอันนี้บล็อก มองข้าม อัพ damage โอ้โห หายากอยู่ครับ อ่าหลักๆก็จะประมาณนี้แล้วกัน เพราะฉะนั้นคือพลังก็จะเพิ่มมากระจึงนึงแหละ แต่ว่า
ดอกไม้บาน
crit rate ของตัวนี้ก็อ่าเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแสดงว่า crit damage ก็จะเพิ่มมาเป็นอีกอู้จากตอนแรกประมาณแค่
เย็นจะเยือก ทั่วสิบสี่แคว้น
หกสิบ เปอร์ใช่ปะกลายเป็น แปดสิบ ห้าสิบห้าบวกแปดสิบอ่ะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าๆนะครับสำหรับ crit damage เนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วก็พรุ่งนี้เหลือระบบที่มันจะปลดล็อกอีกทีก็คืออัพกระดูกวิญญาณด้วย ซึ่งเราต้องใช้พวกกระดูกวิญญาณพวกนี้ซ้ำอีกทีนึง ซึ่งตัวของ ไอ ดี ผมเนี่ย ตอนแรกลังเลอยู่ว่าตัวอันนี้มันจะมีร้านค้า เอ่อร้านค้าตัวเนี้ยผมซื้อไปแล้ว ซึ่งไปใส่ให้ตัวละคร support เนาะแต่ว่า น่าจะเก็บไว้ใส่ให้ตัวนี้ว่ะ แสดงว่าเดี๋ยวมันต้องมีให้แลกเพิ่มเติมเนี่ย อ่า เดี๋ยวแบบแลกเพิ่มเติมแล้วก็เอามาทำถุงมือนู่นนี่นั่นนะครับ ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกัน เพราะฉะนั้น status เนี่ยมันก็หาได้จากหลายแหล่งแหละ แต่ว่ามันก็เปลืองพอสมควรอยู่เนาะ ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกัน ก็สำหรับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ